คือน้องๆเลือกอาหารกลางวันที่เราจะเดินเข้าไป ไปเที่ยวน้ำตกเพชรโกนะครับนี่น้องๆเขาเลือกอาหารนะครับที่อาหารกลางวันที่เราจะเอาไปกินนะครับ นี่ คือซื้อ น้ำส้มไปด้วยนะครับแล้วก็มาม่านะครับ หมดซื้อลูกอมไปด้วยนะครับจะได้กินในระหว่างการเดินทางนะครับในระหว่างเดินทางนะครับ น้องซื้อ กาแฟไปด้วยนะครับนี่กาแฟเย็นนะครับ นี่ฮะกาแฟเย็นนะครับเพื่อที่จะกินใน ระหว่างการเดินทางนะครับ นี่ ขนมที่เราจะเอาไปกินใน เราจะเดินทางนะครับใน ระหว่างเราจะขึ้นไป น้ำตกครับวันนี้นะครับถือแล้วนะครับที่ทางแยกที่เราจะเข้าน้ำตกเพชรโกนะครับเราไปดูกันเลยครับผู้ชมครับ วันนี้นะฮะจะพาผู้ชมขึ้นไปดูน้ำตกเพชรโกนะครับแล้วก็ไปดูบรรยากาศด้วยนะครับ ทางที่เราจะ เข้าน้ำตกนะครับวันนี้จะไปไหนกันนะครับน้องๆดูครับผู้ชมเส้นทางที่ เราจะไปน้ำตกนะครับ ดูเละมากเลยนะครับ คือเละก็ คนมาไม่น้อยนะครับเพราะว่าน้ำตกรูปหัวใจนะครับ ดู ทางเข้าน้ำตกนะครับโอ้โหไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับกว่าจะได้เห็นน้ำตกรูปหัวใจนะครับ ลำบากมากเลยครับดูโอ้โห ขี้เปื้อะทั้งนั้นเลยครับ ดู น้องเขาเดินไป แล้วเขาติดด้วยดูสิผู้ชมดูเท้าโอ้โห นี่ รองเท้าก็ขาดแล้วโอ้ ลูกศรชี้บอกว่าทาไปนะตกเป็ดโกอันนี้คือลูกหาดนะครับที่ แบบขอให้นักท่องเที่ยวนะครับ ดูครับผม เหนื่อยไหมครับพี่ จิ๊ดๆเนาะ ครับ เที่ยวสนุกไหมครับมามีไฟบอกว่าก่อนจะเดินข้ามสะพานนะครับให้ยิ้มหน่อยครับ ไหนเราลองยิ้มดูสิครับโอ้ มายิ้มยิ้มยิ้มคือ คณะกรรมการที่มาเฝ้า เวรนะครับ มาอยู่ที่ด่านนะจุดตรวจนะครับขยะแยกขยะนะครับด้วยครับนะ
อันนี้ก็เป็นขยะที่เป็นพลาสติกนะครับที่เราเผาได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับ อันนี้จะ ช่องนี้จะเป็นเฉพาะถุงพลาสติกนะครับที่เราเผาได้นะครับ อาจจะมีสามช่องนะครับ ที่เราจะเป็น ช่องนี้อาจจะเป็น ขวดนะครับช่องนี้เป็นส่วนเป็นขวด
แก๊สนะครับ
แก๊สแล้วก็เป็นขวดที่เขาใส่เหล้าอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขวดน้ำนะครับ ที่เราสามารถที่จะเป็น ไข่ตองอะไรพวกนี้นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่อง เป็น ปางกระป๋องนะครับ แต่ว่าอันนี้บางทีที่เขามันที่มันเจ็บตรงๆกันอยู่คือเขาต้องแยก
อันนี้คือร้านสวัสดิการนะครับของเยาวชนนะครับ อันนี้คือตู้ที่เราใส่น้ำส้มนะครับ สปอนเซอร์อะไรประมาณนั้นครับนี่คือตัวบัตรนะครับ นี่ก่อนที่จะขึ้นไปนะตัวนะครับ ต้องมาลงชื่อที่นี่นะครับ อันนี้คือคณะกรรมการนะครับ ที่อยู่ด่านนะครับ ก็ต้องให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการด้วยนะครับ ทุกคนที่มานะครับต้อง ลงชื่อก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าน้ำตกเป็นตู้บริจาคนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปดูแลป่านะครับ ดูแลป่าดูแล ต้นน้ำนะครับ เพื่อที่จะผู้ชมท่านหลายจะได้ใช้ชีวิตแล้วก็มี ป่าให้ดูนะครับ มีน้ำให้นี่ไงครับผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะขึ้นน้ำตกนะครับ ก็ ใส่เงินในตู้1 บาทนะครับ ก็อย่างน้อยก็เรามาคนเดียวเนาะได้1 บาทนะครับเนี่ยน้องเขาใส่เงินในตู้บริจาคนะครับ ก่อนที่จะขึ้นน้ำตกนะครับก็ใส่คนละบาทนะครับ เพื่อที่เราจะเอาไปดูแลป่านะครับเราจะลงชื่อแล้วนะผู้ชม อะไรอย่างลงตัวไหนตัวนี้นะครับ นี่กฎระเบียบของป่าชุมชนบ้านกุเลตอนะครับ ก็มี ห้ามทิ้งขยะนะทุกชนิดในเขตป่าชุมชนนะครับ ห้ามบุกรุกพื้นที่เขตป่าชุมชนนะครับห้ามนำ พา ไม้ทุกชนิด ออกจากป่าชุมชนนะครับ ห้ามก่อความ รักใคร่เนาะกับผู้อื่นนะครับ มันก็มี ข้อห้ามหลายอย่างเหมือนกันนะครับ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยครับผม
เหนื่อยโอเค
ก็เพิ่งเดินออกมานะครับ เหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลย
ไม่เหนื่อยนะครับ
จริงเบอ
อ๋อ
จริงเบอ
<laughs> นี่มาจากไหนครับ ไม่ใช่ครับที่มาที่ข้างล่างครับมาจากจังหวัดอะไรครับ
จากชุมพร
อ๋อไกลเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
มีป้ายบอกว่าระวังกิ่งไม้ตดนะครับ ผู้ชม มีป้ายบอกว่าใกล้จะถึงแข้งแล้วนะครับทางไปนะโตเปตุโกนะครับฝ่าลูกศรชี้ไปทางขวาครับจะไปขึ้นดอยสามหมื่นนะครับ ครับน้องๆครับ อันนี้จะไปทางไหนครับก่อนครับ จะไปน้ำตกหรือว่าจะไป ขึ้นดอยสามหมื่นครับ
จำ
ขึ้นสามหมื่นครับไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ขึ้นเลยครับ เพราะว่าเวลามันผู้ชมครึ่งแล้วครับ เหนื่อยครับ ดู น้องๆครับเหงื่อแตกหมดแล้ว คือ30,000นะครับ มันต้องคือทางนี้แหละครับ ขึ้นดอยนะครับขนมไหม กินมาม่าไหม
ไม่เอาค่ะ
กินลูกอมไหม น่าสนใจไหม
น่าสนใจ
น่าสนใจเอากินลูกอม เหนื่อยๆอย่างนี้ ขึ้นดอยด้วยกินลูกอมไปด้วย จะได้มีแรงขึ้น
โอ้ย
ไหนลูกอมอยู่กับใครเอามาเลย
ไม่ใช่กระเป๋า
เอามากินเอามากินเป็นไงเหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยมากค่ะ
แรกๆก็ว่าอยากจะมาอย่างนี้อย่างงี้พูดเนาะโอ้โหไม่ถ้าขึ้น30,000เลย เหนื่อยแล้ว นี่เส้นทางที่ขึ้น30,000นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆผู้ชมคนไหนครับ ที่สนใจหรือว่าอยากจะมานะครับ ก็มาได้นะครับตอนนี้เขาเปิดใช้บริการกันแล้วครับเนาะ เขามาเที่ยวกันแล้วครับ พื้นที่ที่ดี ที่งามแบบนี้นะ มาได้เลยนะครับ นี่คือ โบ น้ำตกนะครับ เขาที่ เรามองเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนนี่แหละครับเพราะว่า จะไปดู วิวนะครับชมป่าชมเขานะครับอันนี้น้องๆที่มาเที่ยวน้ำตกนะครับ
<laughs> เพิ่งเจอเมื่อกี้เลย
ครับ
พี่ชื่ออะไร
โอภาสครับผม
อ๋อชื่อเก๋เว้ย
ครับ ครับ สวัสดีครับเพื่อนเป็นไงวันนี้
สวัสดีครับผม โอ้สบายดีครับผม
สบายดีเนาะเป็นไงน้ำตกเอ้ยไม่ใช่ดอยสามหมื่นเป็นไงครับ
โอ้นะ <laughs> สวยสวยสวย
สวยนะครับวันนี้อากาศเปิดไหมครับ
อากาศฟ้าเปิดฟ้าเปิด
โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ
ครับผม
ครับเส้นทางขึ้นดอยสามหมื่นนะครับผู้ชมโอ้โหชันมากเลยครับ แต่ต้องระมัดระวังนะครับอันตรายครับ เราต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ เราจะมองไป
มาสักนิด
ฝั่งใต้นะครับ ทางที่ใต้นะครับ โอ้โหผู้ชม บรรยากาศดีมากเลยครับ ฟ้าเปิดนะครับ ดู สวยงามมากเลยครับผู้ชม
มืดเลยมั้ง
ถ้าใครสนใจอยากจะมานะครับ ก็ รีบๆนะครับ ดูธรรมชาตินะครับโอ้โหผู้ชม สวยงามมากครับ ต้นเดินด้วยความระมัดระวังนะครับอันนี้มี เขาใช้เชือกนะครับเพื่อที่การจับที่เราจะขึ้น ข้างบนนะครับ เราต้องจับไว้ ดูครับผมผู้ชมโอ้โห สวยงามมากสวยงามมาก ธรรมชาตินะครับ ดูมีลมพัดมาด้วยนะครับ ดูน้องๆสองคนขึ้นมา โอ้ เป็นไงเป็นไง
เหนื่อย
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อย คิดว่าคุ้มไหมจากการที่เหนื่อยวันนี้
พูดคุ้มค่ะ
คุ้มเนาะ โอ้โห
ใช่
ดู ยิ้มด้วยโอ้โหแสดงว่ายังไม่เหนื่อยครับเขาบอกว่าระวังลื่นนะครับไปในสติ สุครับนี้เขาบอกว่าจุดอันตรายนะครับต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ ครับผู้ชมครับอันนี้คือจุดชมวิวนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเที่ยวน้ำตกเพชรโกนะครับแล้วก็จะขึ้นไป30,000ด้วยนะครับอันนี้คือชมวิวนะครับ ที่12,000แล้วนะครับใกล้จะถึง15,000แล้วนะครับ เนี่ย พี่น้องที่มาจากข้าลามนะครับเข้ามาเที่ยวน้ำตกนะครับมาเที่ยว จุดชมวิวนะครับดอย30,000นะครับ ดูโอ้โหวันนี้ก็ ฟ้าเปิดนะครับบรรยากาศสวยงามมากเลยครับผู้ชมครับ ไปกันเถอะครับไหนๆก็มาแล้วครับ
เย้นี่
นะครับ เหนื่อยมากเลย
เพราะได้เห็นวิว
น้องบอกว่าถือหน่อยก็คุ้มบอกเงี้ย
สวยๆ
โอ้ดู
เยี่ยมเนาะ
ผู้ชมครับอันนี้คือเราจะกินข้าวกันนะครับ ผมมาวันนี้ลือออนช้อนมานะครับสาคนช้อนใบเดียวจะกินยังไงผู้ชมเนี่ยโอ้โห ดูน้องเขาขำโอ้โห
ลืมเอาช้อนมา
ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยครับลือออนช้อนมาเนี่ยโอ้โหงั้นผมกินก่อนแล้วเพราะว่า เที่ยงแล้วหน่อยบ่าย
บ้ามาม่าเหรอ มีบ้ามา เอามาม่าเดี๋ยว
บางคนบอกกินมาม่าบางคนบอกกินข้าว
เอ๊ะมีเจ้าอีกว่าบัว
ดู น้องเก็บมาม่ายังไม่ได้เลยโอ้โหทีนี้แสดงว่าหมดแรงมากเลยครับพี่โจ ครับ
โอเคทานข้าวไป
ครับ
แม่ได้ก็ไม่เห็นเนาะ
คณะกรรมการ
ครับผมคณะกรรมการรักษาผืนป่าตะวันตกนะครับ
รักษาผืนป่าตะวันตก
ครับผมครับ
เก่งมากเก่งมาก
ครับกินข้าวด้วยกันครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ครับเสร็จแล้วกินมาม่าต่อนะครับเพราะว่าจะเพื่อที่เราจะได้มีแรงเดินนะครับระหว่างดูเนาะมือสองกับมือห้านะครับ ระหว่างนะ ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเขตอันตรายนะครับก็ผู้ชมทุกคนนะครับที่ได้มาก็เดินด้วยความระมัดระวังนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับ ก็ถือว่าวิวก็สวยนะครับก็ เดินด้วยความระมัดระวังความปลอดภัยนะครับให้กับ คนที่ดูแลพื้นที่ด้วยนะครับแล้วก็ให้กับตัวเองด้วยนะครับ โอ้โห
ทำไมถึงเพิ่งมา
เป็นไงเป็นไงครับสบายดีไหม
โอ้
เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะโอ้โหเพิ่งมาเหรอคะเนี่ย
โอ้ เพิ่ง มากครับผม
โอ้โหมองคู่กันคู่กัน
ได้
ต้องไปอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย
ไปไหมไปไหมไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม
ต้องไปอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย โอ้โห จะเป็นยูทูบเบอร์คู่โอ้โหเพิ่งเจอกัน โอ้โห
ไปด้วยกันอีกครั้งก็ดีนะ
โอ้โห
เหงื่อเปียกก้อนเป็นไง
สนุกมากค่ะวิวดีมากเหนื่อยมาก
เหนื่อยไหมโอ้ดีเนาะโอ้ไป
ใช่ค่ะโอ้โห
วันนี้ถือว่าโชคดีนะครับเพราะฟ้าเปิดด้วย
โชคดีมาก ใช่อ๋อปกติ
ปกติถ้าฟ้าไม่เปิดนี่จะมองไม่เห็นครับ
ฝนตก อ๋อ
อ๋อ
พอไม่มือจะมองไม่เห็นโอเค
ใช่
หลับตาใช่ไหม
ไม่ได้หลับตานะคือว่ามันจะมี
หมอ
เมฆหมอกอะไรประมาณนั้นครับ
อันนี้พี่ขึ้นไปถึง30,000เลยเหรอ
กะว่าจะถึง30,000
อ๋อ
อ๋อ
สู้ๆค่ะ
ไม่รู้ว่าถึงมาเมื่อกี้ถึงไหน
อืม
15,000
15,000 โอ้
15,000 ถึง30,000โอ้โหไม่ได้ไม่ได้
เปลี่ยนแก้ไม่30,000
30,000
30,000
<laughs>
30,000
นะฮะ
ยอด
เป็นเดี๋ยวบริทอยเราเหรอ มาไทยไม่รู้เอาหมอนเทพไกลหน่อยเหรอ
ได้ไงนะอ๋อดีเลย
มาทางกันรุ่นบ่
ช่วยคิดเลย คิดว่าจะไปไง
อ๋อ
ไม่รู้ว่าจะนอนตรงนั้นไม่นอนนะเพราะมีน้องสองคนมาด้วย
อ๋อ อืม อืมโอเคครับพี่
ครับ ครับครับ
เจอกันค่ะ
ครับไปก่อนนะครับ
เอาค่ะ
ครับผม
ครับ
โชคดีนะครับพี่
ครับ
อ่า
เป็นไงครับขึ้น 30,000 สนุกไหมครับ
ขึ้นไปอีกรอบงั้นเดี๋ยวไม่ได้รูป
คุ้มค่ะพี่ต้องไป
คุณครับอ๋อ
ดันอีกสองสามเนินก็ถึง15,000นะคะแต่ดันอย่างนี้ตลอดเลยนะชัน
ครับ ใช่
พี่ก็มา 30 กว่ารอบแล้วเนี่ยคนนี้
มันก็ต้องค่อยๆครับผม เพื่อ
ไม่ต้องห่วง
ความปลอดภัยครับ
ส่งรักใส่ครับ
ครับ เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยโอ้ยชิวๆเดี๋ยวเดินไปอีกรอบดีกว่าเนี่ยสวัสดีครับ
ชิวๆแบบนี้ธรรมดาเนาะ ครับ ก็เป็นไงสนุกดีเนาะ
สนุกดี
มาอุ้มผาเนี่ยมันคือมันต้อง
ชิวๆเนี่ย มันต้องอย่างนี้แหละ
เป็นคนที่มีแรงเพราะเขาเยอะ แต่ก็สนุกเนาะ
สนุกสนุกครับ
โอ้
แนะนำให้มา
ครับผมครับผม
มาเที่ยวกันเยอะๆครับ
ครับ
พิชิต30,000รอบต่อไปเดี๋ยวผมค่อยมา
ครับครับครับ
เดี๋ยวเจอกันครับ
ครับเจอกันสวัสดีครับ
โอเคเดินทางสวัสดิภาพครับสวัสดีครับ
ครับครับถือแล้วนะครับผู้ชมครับที่15,000นะครับอยู่ผม ดูวิวดูบรรยากาศนะครับวันนี้ถือจุดสายาโทรศัพท์นะครับ ดูครับผม รอบๆนะครับ วิวสวยมากเลยนะครับวันนี้นะครับ